ครับ สวัสดีครับ ผมอ้วนคนกับดินนะครับ วันนี้เนี่ยครับอ้วนก็อยากจะมาชวนคุย ชวนอู้ในเรื่องของโฮมสเตย์ครับอ่าหรือว่าอนาคตของโฮมสเตย์ต่อจากนี้ไปเนี่ยครับในฐานะที่ผมทำโฮมสเตย์มาแล้วประมาณ แปดเก้า ปีนะครับ แล้วก็เจอในเรื่องของสถานการณ์โควิดอ่าอย่างที่เรารู้กันนะครับเนาะไปหลายปีเลยที่บะมีรายได้บะมีนักท่องเที่ยวในเรื่องของโฮมสเตย์ต่างๆเลยนะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะคนกับดินโฮมสเตย์นะครับ ก็หลาย ๆ ที่จะเจอปัญหาเดียวกันเลยนะครับ ก็คือจะแบบไม่ค่อยมีลูกค้ามาพักอย่างเงี้ยนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยในทิศทางที่ผม เอ่อคาดการณ์ที่เป็นความคิดของผมเองนะครับ ผมคิดว่าโฮมสเตย์อ่าหรือว่าการท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะเริ่มกลับมานะครับ เพราะที่ผมเนี่ย คิดได้อย่างนี้เนี่ยเพราะวันก่อนเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนสิงหาเนี่ยมีคณะศึกษาดูงานจากจังหวัดชุมพรเนี่ยนะครับ โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร แล้วก็การท่องเที่ยวของชุมพรเนี่ยนะครับ ได้มาศึกษาดูงานที่บ้านผมเนี่ยครับอ่าทั้งหมดก็ประมาณ เก้าสิบ กว่าท่านนะนะครับ เอ๊ะแล้วก็ได้อู้แลกเปลี่ยนกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็เลยมีลงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันก็ว่า เอ๊ะอนาคตในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ย จะจะมี เปิ้นฮ้องอย่างไรมีการพัฒนามีการขยับขึ้นแล้วเยอะๆนะครับ อันนี้ผมก็เป็นแนวคิด ของกลุ่มที่ที่ได้อู้ได้จากันนะครับว่าอนาคตเนี่ยมันน่าจะดีขึ้น อันนี้เป็นต้องต้องต้องบอกก่อนนะครับแบบได้ว่าเออผมไปฟันธงเลยว่ามันจะดีหรือว่าบ่ดีขึ้นมาอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นการคาดการณ์นะครับของผมแล้วก็กับกับกลุ่มกลุ่มท่องเที่ยวหลายๆที่นะครับ ที่ผมได้ไปสัมผัสดูนะครับ ก็เริ่มมีการตื่นตัวกัน เริ่มมีการที่จะพัฒนากลุ่มแต่ละกลุ่มขึ้นมานะครับ โดยเฉพาะตังของทางอำเภอป้าวก็เหมือนกันนะครับ ที่ผมอยู่เนี่ยก็เริ่มมีการตื่นตัวในเรื่องของการท่องเที่ยว เริ่มมีการสร้างเพจสร้างอย่างขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยผมก็คงจะมาอู้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เกริ่นในเรื่องของสถานการณ์ในการท่องเที่ยว โดยเฉพาะในเรื่องของโฮมสเตย์นะครับ น่าจะมีการขยับขึ้นแล้วนะครับ ท่านไหนที่ทำโฮมสเตย์อยู่แล้วก็ห่างหายไปนะครับ ก็ น่าจะเริ่มพัฒนาเริ่ม พ้นห้องอย่างดีหาครับ เริ่มเริ่ม ตกแต่งหรือว่าเริ่มเริ่มต้นได้แล้วนะครับ ก็ผมนะครับอ้วนคนกับดินก็ขอฝากไว้เต้าอี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยทิศทาง โฮมสเตย์นะครับหลังจากตอนนี้ไปเนี่ยครับน่าจะดีขึ้นนะครับ ผมอ้วนคนกับดินขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ